เดี๋ยววิ่งรอบครึ่งสนามนะครับ ฝั่งเอ้ย รอบแรกเท้าขวาแล้วรอบสองเท้าซ้ายครับ
เดี๋ยว ไอ้ดอมกับไอ้เต้ยมานี่ ยืนโอเค แล้วตำแหน่งในการยืน ของเราอาจจะตรงนี้ก็ได้ เขาเห็นด้วย นะถ้าสมมุติว่า แดด อยู่ฝั่งนี้ โค้ชต้องหันหน้าให้แดดเด็กหันหลังให้แดด ถ้าแดดอยู่ข้างหลัง เองสองคนต้องมายืนข้างนี้เองก็เดินเข้าไปนะโอเคเอาเริ่ม
ไป สองรอบขวาหนึ่งรอบซ้ายหนึ่งรอบเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวสับเลยเพื่อน
แล้วเตย ต้องสังเกตเขา เขามีสีหน้ายังไงเร็วไปไหม คนหลังมันจะอ้วกหรือเปล่าดูดิ นี่คือช่วง warm up ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ซ้ายหนึ่งรอบ
บิ๊กไปเอา
มารวมต่อไปคือการ control บอลแบบ อยู่กับที่ นะครับ
ลงไปเรื่อยลูก
double touch ก่อน ครับอย่างนี้ก่อนไม่ใช่ double touch ลุก เป็น double touch ต่อไปใช้เท้าด้านนอกแตะออกไปจับด้วยเท้าด้านในแล้วก็แตะด้วยอีกข้างหนึ่ง
แตะเท้าด้านนอกจับด้วยเท้าด้านในแล้วก็แตะด้วยเท้าด้านใน
ต่อไปสับหนึ่งครั้งแตะซ้าย จับสับซ้ายแตะขวา จับ ปุ๊บ ได้ไหม อ่ะเริ่ม
สับแต่ซ้ายใช้แว่นจับซ้ายแต่ขวา
ต่อไปคือ เลี้ยงขวา ดึงหันหน้ามาทางนี้นะครับดูพุทธพุทธดึงเลี้ยงซ้ายดึง ต่อไปเป็นการวอร์มบันไดลิงนะครับ เล่นบันไดลิง ท่าแรกเลยคือลงสองช่องปุ๊บ เท้าลงสอง เท้าลงที่ช่องสองครั้ง เริ่ม คนละสองรอบ ต่อไปก้าวเท้าวิ่งช่องละครั้ง
เอาเลยอะไรต่อ
ฐานที่สองเอาไปฐานที่สองนะครับ จะโยนบอลให้บอลตกพื้นก่อนแล้วก็เตะกระดอนขึ้นมาให้เรา แปขึ้นมา เราดูนะอึ๊บ อย่างนี้นะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็เป็นแปนะอึ๊บ ใช่ ลองดูอึ๊บ ต่อไปหลังเท้า อึ๊บ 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 ต่อไปจับด้วยหน้าขาปุ๊บแล้วก็ค่อยแปให้เห็นไหม อึ๊บ ใช่ซ้าย อึ๊บ ขวา ซ้าย ต่อไปพักอกแล้วก็ส่งคืน อึ๊บ ซ้าย โทษโทษ อึ๊บ ขวา อึ๊บ ซ้าย ต่อไปหมุนด้วยหัวขึ้นมานะ อึ๊บ หนึ่ง ประมาณนี้แล้วสลับเป็นเตย เนื้อเตยให้บอลตกก่อนนะแล้วค่อยส่งคืนนะ อึ๊บ หนึ่ง อึ๊บซ้าย สอง อึ๊บขวา สาม อึ๊บ สี่โอเคต่อไปบอลตกจับแล้วก็ส่งคืนนะ อึ๊บ เฮ้ยโทษโทษให้บอลตกก่อนเพื่อนเอ้ย พักกับหน้าขาเลยอ่ะ อึ๊บ ใช่พักแล้วก็ส่งคืนเพื่อน อึ๊บ ใช่เพื่อน ซ้ายอึ๊บ ไม่เป็นไรอึ๊บขวา ต่อไปพักด้วยหน้าอกแล้วก็ส่งคืนนะ อึ๊บ ซ้าย อึ๊บ สวย ต่อไปหมุนคืนนะ อึ๊บแรงๆกระแทกหนึ่ง อึ๊บ สอง อึ๊บ สาม ต่อไปฐานต่อไปคือจะโยนให้ เรา control บอลเก็บบอลให้อยู่กับตัว อย่าให้บอลห่างนะตรงนี้ได้ ดอมก่อนก็ได้ สลับกันนะ อึ๊บ control บอลเก็บบอลนะเพื่อน พักบอลอะ เท้าเพื่อน อึ๊บ อึ๊บ ถูกคืน อึ๊บ ถูกคืน ครั้งสุดท้ายอึ๊บ เปลี่ยนเป็นเตยเตย อึ๊บ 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 ต่อไปอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมครับดอม เดี๋ยวผมจะเปิดบอลให้แล้วก็ดอมเก็บบอลพักบอลอ่ะอย่าให้ออกจากกรอบสี่เหลี่ยม ใช่พี่สไตล์ เก็บบอลยังไงก็ได้ให้บอล ไม่ออกจาก กรอบสี่เหลี่ยม อึ๊บ อึ๊บ เทคนิคครับ ใช่ใช่ครับยังไม่ขั้นตอนที่3ครับ อึ๊บ เปลี่ยนเป็นเตยนะเปลี่ยนเป็นเตยนะ อึ๊บ แล้วจะเป็นพักกินน้ำครับพี่เต้1 นาที
ไอ้ มานี่ดิ เอามารวม เอา เอง เอาเองอ่าน ซ้อมอะไรบ้าง
ไทม์ไลน์ใช่ไหมครับ warm up แล้วก็ ball control และ part
เอาหัวข้อนี่คือ ball control
ใช่ครับใช่
ถูกไหมลูกเอาต่อ
part ที่3ก็คือ ball control บวก shooting
ไม่เอาตั้งแต่อันแรกเลยเองอ่านไล่ลงมา
อันนั้นตรงนี้ครับพี่
ใช่อ่านไล่ลงมา
topic คือ ball control นะครับ coaching point คือมองดูบอลเตรียมพร้อมตลอดเวลา first touch การจับบอลจังหวะแรกต้องดี มีสมาธิมีความพร้อมที่จะไป cover บอลกับเพื่อนร่วมทีมครับ ไทม์ไลน์ก็คือ part ที่หนึ่งคือการ
เดี๋ยว หัวข้อ ball control คือการควบคุมบอล นะ ความจริง coaching point ไม่ต้องเยอะก็ได้ เอามาสัก3อย่างที่ มันเหมาะสม ควรเป็นอะไรบ้างคิม เอาแบบแค่3อย่างเลย ball control
บอลลอยกลางอากาศ ball control ก็ อันแรกก็ footwork
1 footwork 2คือ first touch
ตามมองบอลผ่าน
นึกออกไหม มันก็หลักๆแค่2ตัวเลยไม่ต้องเขียนเยอะ นึกออกไหม ball control ลูกลอยมา footwork
Footwork นะครับ first touch
ใช่ ความจริงภาษาฟุตบอลเขาเรียก awareness ก็คือการรับรู้สถานการณ์ awareness กับ perception เหมือนกัน awareness คือการรับรู้สถานการณ์ บุคคล เนี่ยทำอะไรแต่ perception คือสถานการณ์เช่นโซน1โซน2โซน3เองจะทำอะไร เอาง่ายๆอ่ะ awareness คล้ายๆรายบุคคล perception คือทีมคราวนี้ โอเค footwork 2คือ
First touch
pass บอลแรกนึกออกไหม ball control หรือ จะเป็นในเรื่องของท่าที่จะต้องใช้ รายละเอียดของท่า เนี่ยหลักๆ coaching point อันนี้อะไรต่อ warm up มีอะไรบ้าง
Warm up มี ตอนแรกมี balance
เนี่ย ถ้าเขียนแล้วต้องมี ถ้าจะไม่มีต้องไม่เขียน ถ้าจะไม่ให้มีต้องไม่เขียน เพราะเขียนแล้วต้องมี balance ที่พอเดาออกว่าเองจะทำอะไร แล้วคราวนี้ วิ่งเสร็จก็มา ball feeling ถูกไหม ball feeling อย่างแรก
ใช่ใช่อะ
เด็ก เรียนรู้จากการฟัง หรือเรียนรู้จากการเห็นมากกว่ากัน
น่าเห็นครับ
เพราะฉะนั้นทุกท่าที่จะสอนเขาเองต้องทำได้ อย่างน้อยเองก็ต้องทำให้เขาเห็นตัวอย่างเช่นส่งบอลมา ดอมเดี๋ยว หน้าต่อไป double scissor ปั๊ม โง่ ท่าอะไร เด็กเรียนรู้จากการเห็นต่อไป double scissor ก็ว่ากัน เข้าใจความหมาย step over ก็ว่ากันไปเป็นทิศทาง ไม่งงนะเพราะฉะนั้นเองจะต้องทำได้ หรืออ่ะตัวอย่างที่เองทำเมื่อกี้ทำให้ตัวอย่างให้เห็นได้ วันนี้จบอันนี้ปุ๊บไปอันนู้น อันนู้น เองเขียนว่า ต้องมี first touch ที่คือ โยนตกข้างหน้าไปด้วย เมื่อกี้ที่เองให้ทำใช่ แล้ว first touch อยู่ไหน
ใช่ใช่
แสดงว่าไม่ balance court ไม่ได้สมดุลกันหมด ในเมื่อในนั้นน่ะเองเขียนว่ามันต้องมีการ footwork มันต้องมีการ first touch ถูกป่ะเพราะฉะนั้นคอร์ดที่ใช้มันก็ต้องเป็นอย่างน้อยมันต้องเป็น2จังหวะแหละ
อืม
มันไม่ควรเป็นจังหวะเดียวอะ นึกออกไหมอีกเรื่องหนึ่ง ไล่ระดับขึ้นไป ง่ายไปหายาก อย่างที่ดูนะเด็ก13อ่ะ มันจะพักเข่าได้เลยไหมมันจะพักอกเลยไหม เมื่อกี้ อีกเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่า process คือกระบวนการการสอนนะ มันจะต้องมีระยะเวลาของมัน ตัวอย่างเช่นถ้าเด็ก13อ่ะ12นี่ว่ามันส่งให้กันได้ไหมถ้าส่งให้กันได้ให้เขาทำ แพ็คจะได้คอยสอน เมื่อกี้แพ็คโยนเองหมด
อ๋อ
นึกออกไหมอีกเรื่องหนึ่ง แพ็คเซตไว้เมื่อกี้มีกี่ท่า มีกี่ท่าลูก
มีห้าท่าครับ
5ท่าแพ็คต้องรู้ว่า5ท่าจะสอนอะไร ไม่ใช่ปล่อยผ่าน ไม่ใช่คำว่า อย่างนี้นะ เกมไปนี้ อ่ะพักเข่าเตะ เตะไม่ตรงนี้เตะให้เกม เอาไหมเตะให้ตรงพี่มันไม่รู้หรอก ได้ไงพี่เตะให้ตรง ก็จะความหมายไหมเราเป็นโค้ชอ่ะ เอาพักเข่าไปทางขวานี่พักกระชอ แก้ไง ถูกป่ะ ถ้าจะพักเข่า ตรงนี้ไม่ได้ต้องตรงนี้ ป่ะเราต้องรู้ เข้าใจความหมายไหม สมมติเราเริ่มจาก เลี่ยนๆก่อนไหม เลี่ยนๆเนี่ย control ที่อยู่ก่อนอ่านวิถีก็เหมือน passing อ่ะแต่ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะแปลตรงไม่ตรงนะสนใจแค่ว่ามันรับได้ไหม เข้าใจความหมายไหมพอเรียบได้ปุ๊บขึ้นมาเข่า ขึ้นมาอกขึ้นมาอะไรแต่พี่ไม่ซีเรียสเมื่อกี้มียันลูกกาอากาศ โยน เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย5แบบเองต้องรู้ว่าไอ้5แบบเนี่ย coaching point มันคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น footwork ก่อน ดูนะ เตะโยน ตอมเล่น อ่ะอันนี้เปลี่ยนจากเข่าเป็นขาใช้เท้าเล่น อ่ะเนี่ยพี่ต้องตอบได้แล้วนะเฮ้ยทำไมดอมมัน first touch เด้งออกไปทางนั้น โอเคดอมตาลองมองบอลดูลูกที่ตกมาดอมก็ลองผ่อนขาดู เนี่ย อันนี้เรียกว่า point ของมันในการสอน นั่นเองเอานี้ พอสอนตัวนี้เสร็จปุ๊บเองมาอันนี้ถูกป่ะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอันนั้น ถูกไหม
ยังยังครับยัง
เพราะฉะนั้นวิธีการวางก็ไม่ควรจะต้องไปเกี่ยวข้องกัน
อ๋อใช่ครับ
ถูกป่ะ อีกเรื่องหนึ่ง มัน ถ้าวันนี้ ไม่ใช่2คน วันนี้เป็น10คนแพ็คจะเตะไหวไหม10ลูก มาเตะให้คนรับ10คนน่ะไหวไหม นึกออกไหมเพราะฉะนั้นในมุมมองพี่เต้คือจบที่ใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องเป็นระยะอย่างนั้นก็ได้ ดูตามความเหมาะสม นะครับสำคัญสุดต้องไม่ปล่อยผ่าน ต้องไม่ใช่คำว่า ส่งให้ปิ๊ก เฮ้ยไม่ดีเอาไหม ไม่ดียังไง ไม่ดียังไง พุทธัตเอาแบะขาให้ตรงพี่มองพี่เต้ให้ส่งเนี่ยคือสิ่งที่ต้องการสอน เข้าใจความหมายจับขาได้นะถ้าเด็กเล็กก็ไปจับขาแบะขาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบดีเอาไหมเฮ้ยตั้งใจไอ้นี่ไม่ใช่คนละเรื่องกัน นึกออกไหมเราต้องรู้ว่าเขาผิดอะไร นึกออกไหม แม้กระทั่งตัวเราอ่ะก็ต้องเตะให้มันตรงด้วยนะ เมื่อกี้เองเตะมาเปี้ยงแรกไอ้ดอมพักอกปั้งไอ้ดอมมันตกใจเลยหุ่นขนาดนี้เลยวะ กับอาคานิกับเด็ก12ปีมันยากหรือมันง่าย เข้าใจความหมายไหม โอเค สุดท้ายอ้าว เกมกับพี่บิ๊กเอาไปเล่นด้วยสิเอาเป็น4คน ที่ไม่ตั้ง อันสุดท้ายสอดคล้องกับอันที่2ไหม
สอดคล้องครับ
โอเคไป
เดี๋ยวพี่ดอมทำให้พี่ๆเขาดูนะครับ <laughs> ขยับไปตรงเส้นครึ่งวงกลมครับ นั่นก็ได้ดอมตรงเส้นนั้น
เดี๋ยว บอลคนละกี่ใบ
บอลคนละใบอะ เดี๋ยวผมจะส่งบอลให้จากตรงนั้นนะครับดอมก็คือขยับมาฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ดอมจ่ายมาอึ๊บ จับซ้าย ไปคืนอึ๊บ จับขวาไปคืนอึ๊บ ซ้ายอึ๊บไปคืนแล้วอึ๊บพอครบ3 ครั้ง ดอมวิ่งเปิดลำตัวมองบอลนะครับ อึ๊บวิ่งอ้อม แล้วก็กระโดด แล้วก็เดี๋ยวผมจะโยนบอลให้ดอมจับบอลแล้วก็ยิงประตูครับผม ไปนะ ใช่ตรงนี้ก่อนตรงมาฝั่งนี้ก่อนนะ1 2 3ครั้งที่3ก็คือวิ่งอ้อมป่วย อึ๊บ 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 วิ่งอ้อมฝั่งนู้นเพื่อน ดูบอลด้วย รับบอล เอาบอลลงยิงประตู แล้วก็เตยก็เป็นคนต่อไป
เราต้องอยู่ประตู
ใช่ใช่ใช่ไหม
เหยียบไป
อึ๊บ แล้วมากระโดดตรงนี้ อึ๊บรับบอล ยิง อึ๊บ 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 อึ๊บ
น้อง ปีหน้ามาใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจปีหน้ามาใหม่ปีหน้ามาใหม่
อึ๊บ
เองอายุอะไหรนะ
อึ๊บ
เกิด37ใช่ไหมปีนี้เขาเอา36ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทษครับโทษครับอึ๊บ
เองเดี๋ยวมาลงชื่อมาลงชื่อไปที่เต็นท์ มารวม เรื่องแรกก่อนทุกอย่างมันต้องสอดคล้องนะตัวอย่างเช่น อันนี้ก่อน ball control มันก็ไม่ควรเป็น one touch อยู่แล้วเองก็อาจจะต้องเปลี่ยน เอารวบๆนะ อย่างนี้ก็ได้ เพื่อบีบให้เขาอะจับก่อนแล้วก็ส่ง จับก่อนแล้วก็ส่งแต่ถ้าเองจะต้องไปทางนู้น ก็เลือกเอาอย่างนี้จับอย่างนี้จับแล้วก็ไปนู่นคำถามที่ได้มีคำถามไม่รู้คิดตรงกันไหม อยากถามไหม วิ่งไปทำไม พี่ถามหน่อย ทำไมต้องวิ่งไปทางนั้น เพื่ออะไร
เออวิ่ง
เจตนา
วิ่งไปเพื่อ
เห็นไหมมันคือความสอดคล้อง ถูกป่ะอย่าบอกนะว่าเองจะให้วิ่งไปเป็นปีกแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาอีก เข้าใจความหมายไหม พยายามสังเกตเวลาพี่เขาสอนหรือพี่ก็ดี มักจะมีตำแหน่งชัดเจนแล้วถ้าสมมติว่าจะฝึกกองกลางหรือกองหน้าความจริงไม่ต้องไปขนาดนั้นก็ได้หรอก อยู่ทางนี้อยู่ก็ได้ อยู่ใกล้ๆก็ได้อีกเรื่องหนึ่ง เจตนาคือต้องให้การรับบอลถูกป่ะ
ใช่ครับ
ควรวิ่งมาจากทางไหน คิมไปเอามัดกล้วยมาหน่อย ควรวิ่งมาจากทางไหน เดี๋ยวดูนะ พี่จะทำอะไรดู เจตนาเองคือจะให้เอาบอลลงประตูใช่ไหม
ใช่ครับ
บิ๊ก อ่ะ ปีหน้าโอเคมาโอเค
ครับ
เดี๋ยวดูนะ จับซ้ายแปรซ้ายจับขวาแปรขวาแล้ววิ่งอ้อมแล้ววิ่งก้าวผ่านไปนะแล้วเองโยนให้เขารับนะโอเค
อึ๊บ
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 อึ๊บ อ้อมไปเลย โยน
อึ๊บ
แล้ว
มารวม เขาจะความหมายป่ะอันนี้จะเห็นชัดขึ้น เขาจะความหมายป่ะ ปรับได้นะ ปรับได้ ตำแหน่งไหน ฝึกตำแหน่งอะไร
กลางครับ
กลางหน้าได้หมด ก็จะครับมันคือวิธีการวิ่งของมันจริงๆเลย
ชอครับครับ
อีกเรื่องหนึ่ง ขาไม่จำเป็นเว้ยต้องโยนเตะถ้าไม่แม่นเปลี่ยนเป็นโยนเลย นึกออกไหมโยน โยนไปในจุดที่เราคิดเกมวิ่งใหม่ข้ามขอบอล วิ่งข้ามไปเลย มันน่าจะง่ายกว่า ถูกป่ะ คราวนี้ ถ้าอย่างนั้น ใน coaching point ก็ต้องมีนะ ตามองบอล แสดงว่าแม่งเป็น ball control ที่แม่งมาจากกลางอากาศ ก็ต้องเขียนละเอียดไปเลย เช่น ball control ลูกที่มาจากกลางอากาศวงเล็บไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร ถูกป่ะแต่คราวนี้กับเด็ก10ถึง12ยากไปไหมมันควรเป็นลูกเลียดก่อนไหม พี่เจสอน เอ้ย เด็กในวัยเนี้ยไม่เกินป.6 หรือม.2 เนี่ย ไม่ต้องไปสนใจมากเรื่องลูกโด่งกับ heading ควรเป็นลูกเลียดทั้งหมดก่อน นึกออกไหมถ้าเป็นลูกเลียดคิม แปรซ้ายแปรขวาแปรลมนี่ ปุ๊บแล้วมาทำไงต่อ แล้วไงต่ออ้อม ถูกป่ะก็ฝึกเขาตามมองบอลจับ เฮ้ย ก็อย่างเงี้ยเข้าใจความหมายป่ะเราก็เลือกเอา ควรเป็นลูกเลียดก่อนมันคือง่ายที่สุด นึกออกไหมลูกโด่งยากสุดรายละเอียดยากสุด แล้วนี่แม่งออกลูกแบบ ต้องหมุนเข้าไปยิงด้วยนะ ลำพังเนี่ยกระโดดก็เหนื่อยแล้วหมุนโอ้โหเท่ากับว่า ต้องมาสอนเรื่อง receive turn ด้วย ถูกป่ะถึงจะหมุนไม่ได้ เข้าใจความหมายป่ะ แพ็กงงที่พี่สอนไหม
ไม่ได้
เพราะฉะนั้น แบบลองดูเว้ยพูดก่อนเว้ยอย่าไปยึดหลักพวกพี่นึกยึดหลักความเป็นจริงอ่ะ ของนักบอลคนหนึ่งอ่ะที่แม่ง วิ่งอ้อมปุ๊บวิ่งปัดกลับมานี่จ้ำขาคู่หมุนมันเป็นภาพที่มันเกิดขึ้นยากเลย ถูกป่ะ ว่าการวิ่งของนักบอลเป็นยังไง นะครับ นั้นก็ต้องลองไปเขียน ใหม่เขียนเลยเขียนส่งพี่เต้ใหม่ ball control ลูกที่มาจากกลางอากาศอ่ะคราวนี้ถ้าสรุปกลางอากาศเนี่ยความจริงมันไม่ซับซ้อนบอลวิถีมันมาแค่2วิถีเองวิถีแรกคือโด่งเกมใช้อะไรเล่น ใช่ แต่อันหนึ่งคือพุ่ง พุ่งใช้อะไรเล่นเท่านั้นเองวิถีที่ลอยมา ก็จะเข้าหมายไหมวิถีของลูกมีแค่2อย่างเองแต่นักบอลเนี่ยเดี๋ยวแม่งมีเกมโยนโด่งดิ เนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีตัดสินใจผิดต้องมี ก็จะความหมายไหมเราก็เอา point ตรงนี้สอนเด็กเขา โอเค ตรงนี้เริ่มจากอะไร
อะไรนะครับ
เท่ากับว่า ball feeling ควรเป็น warm แบบไหน
อ๋อ
ควรเป็น warm แบบไหนลองเดาดิ
warm up ใช่ไหมครับ
ball feeling เมื่อกี้ใช่ที่เองทำคิมเกมบิ๊กตอบควรเป็น
อ๋อ
warm แบบไหน
จับพักแล้วก็
พลิกต่อบอลดิ ต่อบอลดิ เนี่ย ลูกที่ control จากกลางอากาศถ้าเป็นหัวข้อนี้นะความจริงเลือก choice ยากด้วยนะบอกก่อนนะถูกป่ะพอเขาเริ่มเดาะบอลได้นิดนึงปุ๊บ นึกออกไหมโยน รับโยนรับให้เขาพอรู้สึกก่อนแล้วก็เข้าไปบันไดลิง อันนู้นก็ควรจะต้องเป็นในรูปแบบของจับก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมานึกออกไหมอันนี้ ถ้าต้องเตะผ่าน section 3ไม่ควร นึกออกไหมอันนี้จะยิ่งหนักเลยเพราะว่าอะไรวะ ตอนเองส่งสุดท้ายแม่งมาจากแนวนี้ เสือกทำขวาง เรียกความหมายไหมเพราะฉะนั้นตอนถ้าจะเล่นอย่างนี้ก็ควรจะต้องเตะตรงนั้นมาให้เขารับ
อ๋อ
อาจจะเปิดลำตัวเตะปุ๊บดอมรับพลิกไปอ้าวส่งให้เตย เพราะเหมือน ในภาพใหญ่คือเปลี่ยนจากเตยก็ยิงประตู เข้าใจความหมายไหมลูกทุกอย่างแม่งต้องแบบ match กันนะไปเขียน1 2 3มาใหม่ นะครับ
ครับ
แพ็คโอเคไปปรับแล้วก็ เขียน section plan มาส่งพี่เต้ใหม่เขียนให้ละเอียดกว่านี้ไม่ต้องลากยาว
โอเค โอเคครับ
เข้าใจความหมายป่ะshooting 1จินตนาการยิงแบบไหน2พลิกตัว3เล็ง3เหลี่ยมไม่ต้องไปเขียนขนาดนั้น นึกออกไหม footwork first touch shooting แม่งไม่ต่างจาก passing เลยเหมือนกันเลยแต่แค่เปลี่ยนตรงที่ยิงกับไปเท่านั้นเอง ถูกป่ะ ball control นี่ยาก นั่นเองเอาแบบช็อตสั้นๆน่ะ เขียนมาเลยสัก5ข้อ1 2 3 4 5เอาไว้เนตรู้จักเหมือนกันหมดอยู่แล้ว นึกออกไหมลองดูเขียนมาใหม่หมดนะเราก็มาส่งพวกพี่ใหม่ นะเขียนให้มันอ่านดีกว่านี้วาดใหม่หมดเลยแต่ไม่ต้องทำแล้ว เดี๋ยว ค่อยทำหัวข้อต่อไป นะครับอันนี้เป็นเรื่อง1ต่อ1เป็นเรื่องแบบคล้ายๆว่า ทักษะเทคนิคส่วนบุคคล เดี๋ยวจะต้องมี1 1 2 2 3 3 4 4ไล่ขึ้นไปทำอะไร นะครับ ชิ้นหน้ามีโอกาสต้องดีกว่าเดิม วันพฤหัสมีเกม ใคร
ดอมครับ
วันศุกร์เลย นะครับ โอเค
นี่พี่ให้โอกาสเลยนะ
<laughs>
โอเค ดี
ไปดูโค้ชเท่งมา วิ่งนี่ลงจาก เราต้อง
เออ
อ้อมมา